สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมดาค่ะ พี่เมย์คะ โจรินสับสนไปหมดแล้วค่ะ คือโจรินเพิ่งไปอ่านเจอบทความหนึ่งมา เขาบอกว่าที่คนเราเป็นทุกข์เนี่ย ต้นตอจริงๆ มันมาจากความเห็นผิด ไม่ใช่แค่เพราะความอยากหรือความโกรธเฉยๆ แล้วที่เขาพูดกันเยอะๆ ว่าให้เราเจริญสติ สติมันจะมาช่วยล้างความเห็นผิดพวกนี้ได้จริงๆหรอคะพี่เมย์ โจรินยังไม่ค่อยเห็นภาพเลยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยจ้ะโจริน เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรม ตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเลยนะ ที่โจรินไปอ่านมาน่ะ ถูกต้องที่สุดแล้วจ้ะ ในทางธรรมเราเรียกความเห็นผิดว่า มิจฉาทิฏฐิ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นรากเหง้าของอกุศลธรรมทั้งปวงเลยทีเดียว
โห รากเหง้าของอกุศลทั้งปวงเลยเหรอคะ แล้วหน้าตาของเจ้าความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฐิเนี่ย มันเป็นยังไงเหรอคะพี่เมย์
ถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะจ๊ะ มิจฉาทิฏฐิก็คือการมองโลกแบบสวนทางกับความเป็นจริง เช่น เห็นว่าการทำบุญให้ทานไม่มีผล โลกนี้เที่ยงแท้แน่นอน หรือการมองว่าความสุขที่ได้จากวัตถุสิ่งของ เป็นความสุขที่จีรังยั่งยืน หรือแม้กระทั่งการเห็นว่าตัวเราของเรามีอยู่จริงอย่างถาวร ความเห็นเหล่านี้แหละจ้ะ ที่มันชักนำให้เราเกิดความอยาก เกิดความโกรธ เกิดความหลงตามมาไม่สิ้นสุด
อ๋อ พอจะเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราใส่แว่นที่เลนส์มันเบี้ยวตั้งแต่แรก พอเห็นอะไรมันก็เลยเบี้ยวไปหมด แล้วสติจะเข้ามาช่วยแก้ไขเลนส์แว่นตาของเราได้ยังไงคะ
ถูกต้องเลยจ้ะ สติในทางธรรมเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่คิดนะ แต่คือความสามารถในการระลึกรู้ทันสภาวะที่เกิดขึ้นกับกายกับใจของเราในปัจจุบันขณะ สติเปรียบเหมือนยามเฝ้าประตูเมืองจ้ะ พอมีอารมณ์โกรธเกิดขึ้น สติจะทำหน้าที่แค่รู้ว่าตอนนี้มีความโกรธเกิดขึ้นนะ ไม่ใช่การเข้าไปเป็นผู้โกรธ พอเรารู้ทันมันบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าอารมณ์โกรธมันก็แค่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา นี่แหละคือการเริ่มเห็นความจริง หรือที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นเอง
โอ้โห ฟังดูดีมากเลยค่ะพี่เมย์ งั้นสำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆ แต่อยากจะเริ่มฝึกดูบ้าง พอจะมีวิธีฝึกสติแบบง่ายๆ แค่วันละสิบนาทีไหมคะ
มีแน่นอนจ้ะ และเป็นวิธีที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้โดยตรงเลย เรียกว่าอานาปานสติ หรือการมีสติอยู่กับลมหายใจ วิธีฝึกง่ายๆ สิบ นาทีนะ หนึ่ง หาสถานที่สงบสงบนั่งในท่าที่สบาย สอง หลับตาลงเบาๆ สาม นำความรู้สึกทั้งหมดมาจดจ่อที่ลมหายใจตรงปลายจมูก รู้สึกถึงลมหายใจเข้า รู้สึกถึงลมหายใจออก หายใจเข้า ยาวก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ หายใจเข้า ยาวก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ หัวใจของการฝึกไม่ใช่การบังคับให้ใจไม่คิดนะจ๊ะ แต่คือการฝึก รู้ทัน และดึงกลับมานี่แหละ ทำแค่นี้วันละสิบนาทีทุกวัน กล้ามเนื้อสติของเราก็จะแข็งแรงขึ้นเองจ้ะ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการยกเวทให้จิตใจเลยนะคะ แล้วสมมุติในชีวิตจริงเลยนะคะพี่เมย์ ตอนที่โจรินกำลังโกรธเพื่อนมากๆ หรือกำลังอยากได้กระเป๋าใบใหม่สุดๆ เราจะเอาสติที่ฝึกมาตอนนั้นยังไงคะ
เมื่อสติเราไวขึ้นนะโจริน ทันทีที่ความโกรธก่อตัวขึ้น แทนที่จะปล่อยให้มันครอบงำจนพูดหรือทำอะไรไม่ดีออกไป เราจะเห็นมันก่อน เราจะรู้สึกได้ถึงใจที่เต้นแรง ร่างกายที่ร้อนเผา สติจะบอกเราว่า นี่คือความโกรธนะ ไม่ใช่เรา มันจะเกิดช่องว่างขึ้นมา ให้เราได้มีโอกาสที่จะไม่ทำตามอำนาจของมัน นี่คือการละความเห็นผิดที่ว่า ฉันต้องจัดการเดี๋ยวนี้ หรือตอนที่เห็นกระเป๋าแล้วความอยากพุ่งขึ้นมา สติที่ฝึกมาดีแล้ว จะทำให้เราเห็นสภาวะของความอยากนั้นตามจริง เห็นว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกที่บีบคั้นชั่วคราว แล้วเราจะเริ่มเกิดปัญญาถามตัวเองว่า เราอยากได้มันเพราะอะไร ถ้าได้มาแล้วความอยากนี้จะหายไปถาวรจริงหรือ นี่คือการใช้สติเพื่อทำลายความเห็นผิดที่ว่า การได้ของสิ่งนี้มา จะทำให้ฉันมีความสุขอย่างแท้จริง
ชัดเจนเลยค่ะพี่เมย์ โจรินเข้าใจแล้วว่าการเจริญสติไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้เรามองเห็นอะไรตามความเป็นจริง และค่อยๆ ถอดถอนความเห็นผิดที่เป็นต้นตอของความทุกข์ออกไป
ถูกต้องจ้ะ การเจริญสติก็คือการก้าวเดินอยู่บนหนทางแห่งอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ซึ่งมีสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบเป็นข้อแรก แค่ สิบ นาทีต่อวันอาจดูเหมือนน้อย แต่ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ มันคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างแน่นอนจ้ะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับแนวทางในการนำไปปฏิบัตินะคะ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมดาของเราด้วยนะคะ
ใช่เลยค่ะ หรือถ้าใครมีคำถาม มีข้อสงสัย หรืออยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้โจรินกับพี่เมย์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ